สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการหมอดูทองคำนะครับ by อาจารย์เติ้งนะครับ รายการที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของแนวโน้มทองคำที่เกิดขึ้นในแต่ละอาทิตย์นะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ครับก็มาอัปเดตนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจกันนะครับ ของวันที่ 7 สิงหาคม 2567 นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากจะลงทุนทองคำนะครับแบบ Gold Spot ที่เป็นแบบ USD ต่อออนนะครับ หรือว่าเล่นอยู่กับโบรกอื่นแล้ว อยากจะย้ายมาให้อาจารย์เติ้งเป็นที่ปรึกษาให้นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าที่ย้ายโบรกมาหรือว่าเปิดพอร์ตใหม่นะครับ ก็จะได้อยู่ในกลุ่ม VIP แบบอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของคนที่ต้องการติดต่อโดยตรงนะครับ ก็คุยได้เลยครับที่เบอร์ครับ 065-942-5654 นะครับ ID Line ผมเติ้งครับ T Thailand นะครับ ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาแล้วกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับทองคำนะครับ อยากลงทุนทองคำก็นึกถึงอาจารย์เติ้งเอาไว้นะครับ ผมจะช่วยพยายามแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของระบบ AI นะครับ ที่เป็นระบบเทรดอัตโนมัตินะครับ ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเริ่มมีการถอนกำไรอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมค่อยเอามาแชร์ให้ฟังในอาทิตย์หน้าแล้วกันนะ โอเค ส่วนคลิปวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวนำไปใช้อ้างอิงประกอบการลงทุนทองคำนะ ในช่วงของวันที่ 7-9 สิงหาคม 2567 นะครับ ซึ่งผมจะไม่พูดย้อนอดีตที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่ามันเกิดขึ้นไปหมดแล้วนะครับ ก็เป็นไปตามแผนที่วางไว้ให้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราก็มาพูดถึงอนาคตกันนะครับ ว่าทองคำเนี่ยจะมีแนวโน้มเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ตอนนี้นะที่ผมอัดคลิปอยู่นะ ก็ ราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ 2,393 เหรียญนะครับ ก็มีคำถามมากมายที่ถามเข้ามาว่าทองคำจะเป็นยังไงต่อนะครับ จะขึ้นลงยังไงนะครับ ขึ้นได้เท่าไหร่ ลงได้เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันให้แบบเคลียร์ๆนะครับ ตอบให้แบบตรงใจนักลงทุนทองคำกันไปเลยนะครับ อันดับแรกเลยคำถามแรกคือทองคำครับ มีโอกาส rebound จะขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ ไปได้ไกลแค่ไหน ซื้อตอนนี้ยังซื้อได้ไหมนะครับคำถามนี้น่าจะเป็นคำถามของคนที่ติดดอยอยู่นะครับ เพราะอยากรู้ว่าทองคำเนี่ยจะ rebound ขึ้นไปได้แค่ไหนนะครับสำหรับคนที่ติดดอยอยู่นะครับหรือว่าคนที่อยากจะเข้าซื้อใหม่ ซื้อตอนนี้ซื้อได้ไหม ตอบเลยว่าซื้อได้นะครับ ซื้อได้ไม่ต้องกังวลนะครับ แต่ให้จำจุด stop loss เอาไว้ก่อนนะครับ อยู่ที่ราคา 2,387 เหรียญนะครับ ถ้าเกิดทองคำนะครับ มันหลุดต่ำกว่า 2387 ลงมาได้นะครับ ยังไงก็ stop loss ไปก่อน แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับ ทองคำเนี่ยมันสามารถดันตัวเองนะครับ ให้ผ่านด่าน 2395 ได้นะครับฉะนั้นถ้าเกิดทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน 2395 ได้นะครับหรือว่าจะตั้งเปิดซื้อ buy stop รอก็ได้นะครับก็ซื้อตามขึ้นไปเลยนะครับเป้าหมายกำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2402 จนถึง 2404 นะครับตรงนี้ก็ฟันกำไรได้สั้นๆนะครับแต่ถ้าเกิดทองคำครับมันผ่านด่าน 2404 ขึ้นไปได้ด้วยนะครับแน่นอนครับก็สัญญาณซื้อระลอก 2 จะเข้ามานะครับทองคำก็จะปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยไปได้ถึงเป้าหมายกำไรครับที่ประมาณ 2,410 จนถึง 2,412 เหรียญนะครับแล้วก็ด่านสุดท้ายครับจะอยู่ที่ราคา 2,412 เหรียญนะครับนี่คือด่านสุดท้ายจริงๆว่าถ้ามันผ่านขึ้นไปได้นะครับทองคำเนี่ยจะขึ้นไปต่อได้ถึงประมาณ 2,420 จนถึง 2,423 เหรียญนะครับและ ด่านสำคัญหัวใจเลยครับของ 2-3 วันนี้ครับจะอยู่ที่ 2,420 เหรียญ ถ้าราคาทองคำนะครับ มันปิดตลาดสูงกว่า 2,420 เหรียญได้นะครับจุดนี้จะเป็นจุดสตาร์ทของเทรนขาขึ้นระยะกลางนะครับ แนวโน้มที่ทองคำเนี่ยจะเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นระยะกลางเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้ามันผ่าน 2,420 เหรียญขึ้นไปได้ปึ๊บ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 แล้วล่วงกลับลงมาปิดตลาดต่ำกว่า 2,420 เหรียญปึ๊บไม่นับนะครับต้องปิดตลาดสูงกว่า 2,420 เหรียญเท่านั้นสัญญาณซื้อระยะกลางเนี่ยถึงจะเริ่มกลับมาตรงจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดผ่าน 2420 ขึ้นไปได้ครับสามารถเปิดซื้อ buy ตามขึ้นไปได้นะเป้าหมายกำไรเนี่ยน่าจะประมาณ2431 จนถึง 2433 ได้เลยนะครับแต่ถ้าภายใน 3 วันนี้นะครับราคาทองคำนะครับยังปิดตลาดสูงกว่า 2,420 เหรียญไม่ได้นะให้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าทองคำครับมีโอกาสปรับตัวลงมากกว่าขึ้นนะครับฉะนั้นแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าจะซื้อตอนนี้นะครับแล้วเล่นเก็งกำไรต้องเล่นเก็งกำไรสั้นๆเท่านั้นนะครับจนกว่าจะยืนเหนือ 2420 ได้ถึงจะเล่นเก็งกำไรยาวๆได้นะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงคนที่ติดดอยไปแล้วนะครับหรือว่าคนที่อยากจะเล่นฝั่งซื้อบายไปแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงคนที่อยากจะเล่นกำไรขาลงกันบ้างนะครับหรือว่าต้องการจะเปิดขายเซลล์นะครับหรือว่าติดเหวตอนนี้นะที่ถามกันเข้ามาเยอะว่าทองคำจะลงอีกไหมจะลงได้ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับบางคนก็อยากเล่นกำไรขาลงบางคนก็รอซื้อราคาต่ำๆนะครับฉะนั้นตอบแบบนี้เลยว่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละนะครับว่าถ้าราคาทองคำเนี่ยมันยังยืนเหนือ 2420 ไม่ได้นะครับให้มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อซึ่งกรอบแรกครับที่ทองคำมันจะลงได้เนี่ยเอาแบบชัวร์ๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2382 จนถึง 2385 นะครับและถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 2381 ลงมาได้นะครับ อันเนี้ยชาวดอยต้องเครียดเลยนะครับ ต้องเครียดแบบหนักๆเลย เพราะว่าถ้าหลุดต่ำกว่า 2381 ลงมาได้นะครับ ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อนะครับ ได้ถึงราคาประมาณ 2366 จนถึง 2368 เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ถ้าทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 2366 ลงมาได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเจอกันแน่ๆเลยที่ราคา 2355 จนถึง 2357 นะครับ ดีไม่ดีนะครับ อาจจะลงได้ถึงประมาณ 2340 จนถึง 2345 ได้เลยนะครับ อ่ะ ก็จบสำหรับ Gold Spot นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ กรอบ ทองแท่ง เอ้ย กรอบทองคำ Gold Spot เนี่ยนะครับ วันนี้ดูง่ายๆเลยว่าถ้ามันผ่าน 2395 ขึ้นไปได้นะครับ ก็ไปลุ้นได้ถึงประมาณ 2420 แต่ถ้าเกิดทองคำเนี่ยหลุดต่ำกว่า 2381 ลงมาได้ อันนี้เครียดเลยครับ เพราะทองคำจะปรับตัวลงต่อนะครับ อันนี้คือมองแบบง่ายๆ สรุปแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูในส่วนของคนซื้อขายทองคำแท่งออนไลน์นะครับ หรือว่าทองแท่งหน้าทองแท่งหน้าร้านนะครับ 96.5 กันนะครับ ทองแท่งตอนนี้เนี่ยนะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ประมาณ 40,350 จนถึง 40,400 บาทนะครับ ถามว่าตอนนี้ซื้อได้ไหมนะครับอ่ะผมบอกแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าบอกไปในกลุ่ม VIP ไปแล้วนะครับ แนวต้านสำคัญของทองแท่งเนี่ยนะครับ 9.5 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือหน้าร้านก็ตามเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ด่าน 40,500 บาทนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับ เห็นราคาทองแท่งเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาได้ตั้งแต่เช้าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าราคา Gold Spot มันปรับขึ้นนะ มันปรับขึ้นได้เพราะว่าค่าเงินบาทของไทยมันขยับนะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนตัวนะครับ ตอนนี้อ่อนตัวมาที่ประมาณ 35.70 แล้วนะครับ ก็อ่อนมาประมาณ 30 สตางค์นะครับทำให้ราคาทองไทยเนี่ยปรับตัวขึ้นแต่เช้าเนี่ยตั้งแต่ประมาณ 200-300 บาทนะครับ ฉะนั้นผมขอตอบแบบนี้ว่าสำหรับคนเล่นทองแท่ง 9.5 นะครับ ก็ กรอบมันเนี่ยจะเคลื่อนไหวที่ประมาณ 40,200 จนถึง 40,500 บาทต่อบาททองนะครับ สมมุติว่าราคาทองคำแท่งเนี่ยมันทะลุ 40,500 บาทขึ้นไปได้นะครับ ส่งสัญญาณดีให้กับนักลงทุนว่าทองคำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ใครจะซื้อตรง 40,500 ก็ได้นะครับ ถ้าผ่านไปได้เป้าหมายกำไรนะครับ สามารถฟันได้เลยที่ประมาณ 40,600 จนถึง 40,650 บาทนะครับ ตรงนี้ไม่น่าพลาดนะครับ แต่ถ้าทองคำเนี่ยนะครับ มันผ่านทะลุขึ้น 40,650 บาทได้ด้วยนะครับ confirm เลยว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยได้ถึงประมาณ 40,800 จนถึง 40,850 บาทต่อบาททองนะครับ แต่กลับกันถ้าเกมมันพลิกนะครับ ทองคำเนี่ยมันผ่านด่าน 40,500 บาทยังไม่ได้นะ ก็ หรือว่าปิดตลาดเนี่ยสูงกว่า 40,500 บาทยังไม่ได้นะครับก็ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าทองคำเนี่ยนะครับน่าจะขึ้นมาแค่เล่นๆนะครับแล้วก็ปรับตัวลงต่อนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย 40,500 บาทครับในช่วง 2-3 วันนี้เนี่ยมีผลต่อการลงทุนทองคำมากๆถ้าผ่านขึ้นไปได้ทองคำขึ้นต่อถ้าผ่านไม่ได้นะครับทองคำเนี่ยจะย้อนไหลลงกลับมาเนี่ยที่ 40,200 บาทนะครับและถ้าหลุดต่ำกว่า 40,200 บาทลงไปได้ด้วยนะครับมันจะเกิดสัญญาณเทขายเซลล์อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งรอบนี้ครับน่าจะลงแรงพอสมควรนะครับอาจจะไหลลงถึงประมาณ 39,800 จนถึง 39,900 บาทต่อบาททองได้ไม่ยากนะครับฟลุกจริงๆนะครับไปเจอกันเลยครับที่ประมาณ 30,700 บาทนะครับนี่คือสรุปทั้งหมดของทองแท่งนะครับอ่ะจบแล้วนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับทองคำในช่วง 2-3 วันนี้ไม่ว่าจะเป็น Gold Spot หรือทองแท่งก็ตามนะครับน่าจะเป็นไปตามแผนที่อาจารย์เติ้งวางไว้ให้เล่นตามนี้เลยครับแล้วท่านจะปลอดภัยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับกับอาจารย์เติ้งครับสวัสดีครับ